ทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นใครโยนลูกปิงปองเข้าขันก่อนคนนะเป็นผู้ชนะไปเริ่มกันเลย
ใครสองลูกก่อนคนนั้นชนะ โอเคไหม
โอเค
ไป พร้อมแล้ว โอเคเอาเลย เฮ้ย
อ่าหนึ่งลูก
ยัง ยังยังไม่สองลูก
ทำไมมันเอียงวะ
ไปทางเดียวกันเลย
ทำไมตอนซ้อมสกาย
ได้หนึ่งแล้ว
ได้หนึ่งแล้ว อ้าวลูกสุดท้าย
สอง
ยัง
เฮ้ยเกือบแล้วอะ
ยัง ยังเร็ว สกายเร็ว
เกือบ ไม่ได้อะมัน
เร็วเร็วสกายเร็ว อีกลูกเดียว สู้เขา อ้า สกายชนะแล้ว
เย้